แต่ในวันที่เหนื่อยที่สุด เธอกลับมาบ้านแล้วพบว่าลูกทั้งห้าคนหายไป ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียงไม่มีคำอธิบาย แต่มีเพียงกล่องปริศนากับโทรศัพท์สายลึกลับ ความลับของสามีที่ตายไปแล้วกำลังถูกเปิดเผย และชีวิตของลูกๆกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย เธอจะตามหาลูกได้ทันหรือไม่ และเบื้องหลังการหายตัวครั้งนี้คือใคร แม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อเดือน เธอตื่นแต่ฟ้ายังไม่สาง หาบผักหนักอึ้งขึ้นบ่า เดินลัดเลาะตรอกแคบกลางเมือง เหงื่อไหลอาบหน้า ลมหายใจร้อนผ่าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดินเปียกฝน กลิ่นดินชื้นคลุ้งจมูก เธอขายผักทั้งวัน ตะโกนเรียกลูกค้าเสียงแหบพร่า มือหยาบกร้านนับเหรียญทุกบาท เพื่อซื้อนมซื้อข้าวให้ลูก ลูกทั้งห้าคือโลกทั้งใบของเธอ บ้านไม้เก่าเล็กๆริมคลอง เสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่นคือพลังใจ ทุกเช้าทุกเย็นคือภาพที่คุ้นเคย พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เดือนหาบผักที่ขายไม่หมดกลับบ้าน ฝนเริ่มโปรยปราย เสียงฟ้าร้องดังก้อง เธอก้าวเท้าเร็วขึ้น หัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล ยิ่งใกล้บ้านเสียงรอบตัวยิ่งเงียบ เงียบจนผิดปกติ พอถึงหน้าบ้าน เธอวางหาบผักลง มือไม้สั่นเล็กน้อย ประตูไม้แง้มอยู่นิดๆ เธอผลักเข้าไป บ้านเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีเด็กคนไหนเรียก แม่ ตะโกนชื่อทีละคน ไม่มีเสียงตอบ หัวใจเธอหล่นวูบ รองเท้าเด็กคู่เล็กๆวางระเกะระกะ ข้าวที่เธอหุงไว้เย็นชืด แก้วน้ำล้มอยู่บนพื้น หน้าต่างเปิดกว้างทั้งที่เธอปิดไว้แน่น เธอวิ่งออกไปหลังบ้าน ไม่มีรอยเท้า ไม่มีร่องรอย มีเพียงสายฝนที่ซัดแรง เสียงฟ้าผ่าดังสถาน เธอร้องไห้ ตะโกนสุดเสียง แต่มันกลืนหายไปกับเสียงฝน ใจเธอสั่นระรัว เธอวิ่งกลับเข้าบ้าน หยิบโทรศัพท์เก่าโทรแจ้งตำรวจ แต่น้ำเสียงปลายสายฟังดูเย็นชา เธอพยายามตั้งสติ มองซ้าย มองขวา จนสายตาไปหยุดที่บางอย่างบนโต๊ะกลางบ้าน เศษกระดาษเก่าๆ เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ใจเธอแทบหยุดเต้นเมื่ออ่านข้อความนั้น ถ้าอยากเจอลูกอีกครั้ง อย่าบอกใคร รอฟังคำสั่งต่อไป มือของเดือนสั่นจนกระดาษแทบร่วง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ขาแข็งจนแทบยืนไม่อยู่ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊ก แต่เวลาช่างผ่านไปช้าอย่างทรมาน เธอนั่งลงอย่างหมดแรง น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอมองไปรอบบ้าน ภาพลูกๆยังก้องอยู่ในหัว เสียงหัวเราะเสียงทะเลาะกันเบาๆ มันยังคงอบอวลในอากาศ จู่ๆ โทรศัพท์สั่น เบอร์ไม่รู้จักปรากฏบนหน้าจอ เธอกดรับด้วยมือที่เย็นเฉียบ ลูกของแกปลอดภัย ตอนนี้ เสียงผู้ชายแหบพร่าดังลอดมา แต่ขึ้นอยู่กับว่าแกจะเชื่อฟังหรือไม่ เธอกลืนน้ำลายแทบไม่ลง เสียงลมหายใจของคนร้ายยังคงดังอยู่ปลายสาย เธอถามกลับด้วยเสียงสั่น คุณต้องการอะไร ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วจึงพูดช้าๆ ของบางอย่างที่สามีแกเคยเก็บไว้ เดือนนิ่ง หายใจติดขัด ภาพอดีตผุดขึ้นมาในหัว สามีที่จากไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน เสียงปลายสายพูดต่อ มันอยู่ในบ้านหลังนี้ ถ้าหาไม่เจอ ลูกแกจะหายไปตลอดกาล แล้วสายก็ตัดไปทันที เหลือเพียงเสียงสายว่างดังยาว เดือนนั่งนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง เธอหันมองไปรอบบ้าน บ้านที่เธออยู่มาหลายปี กลับรู้สึกแปลกตาอย่างบอกไม่ถูก ทุกซอกมุม ทุกลิ้นชัก ทุกแผ่นไม้ อาจซ่อนคำตอบของความจริงที่เธอไม่เคยรู้ เธอลุกขึ้น ปาดน้ำตา หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม แต่เธอมีเพียงทางเดียว ต้องหาความลับที่ถูกซ่อนไว้ เพื่อแลกกับชีวิตของลูกทั้งห้า เธอเริ่มเปิดลิ้นชักทีละชั้น รื้อเสื้อผ้าเก่า ค้นกล่องไม้ใต้เตียง ทุกอย่างยังคงนิ่งเงียบ แต่แล้ว เสียง แกรก เบาๆดังขึ้น จากพื้นกระดานหน้าห้องนอนลูกชายคนโต เธอหยุดหายใจ ก้มลงมอง พื้นกระดานแผ่นหนึ่งมีรอยถลอก เธอค่อยๆใช้ปลายเล็บเขี่ย กระดานยกขึ้นอย่างง่ายดาย ใต้พื้นนั้น มีบางสิ่งถูกห่อด้วยผ้าขาวเก่าๆวางอยู่ มือของเดือนสั่นระริก เธอเอื้อมไปหยิบผ้าห่อนั้นขึ้นมา มันเบา แต่มีกลิ่นอับฝังลึก กลิ่นเก่าเก็บที่ทำให้ใจหวิววาบ เธอค่อยๆแกะผ้าออก ภายในคือกล่องไม้เล็กๆสีดำ ฝาปิดแน่นเหมือนถูกปิดผนึกมานานหลายปี เธอลูบมันเบาๆรู้สึกได้ถึงลายสลักบางอย่างบนฝากล่อง เป็นสัญลักษณ์แปลกตา ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มือของเธอค่อยๆเปิดฝากล่อง เสียงกรึบดังแผ่ว กล่องเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นของบางอย่างด้านใน มันคือซองเอกสารเก่า มีตราประทับสีแดง พร้อมข้อความว่าลับที่สุด ข้างในซองมีแฟ้มเอกสาร และรูปถ่ายขาวดำหลายใบ ภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ใบหน้าเหมือนสามีเธอไม่มีผิด แต่ในภาพนั้น เขายืนข้างชายอีกคน ใส่เครื่องแบบคล้ายทหาร สีหน้าแข็งกร้าว ฉากหลังเป็นสถานที่ลึกลับที่เธอไม่รู้จัก เธอเปิดแฟ้ม สายตาไล่อ่านทีละบรรทัด ชื่อองค์กรลับปรากฏอยู่ในหัวกระดาษ โครงการเซราฟิมระดับความลับ เอ เนื้อหาเต็มไปด้วยคำศัพท์ทางการทหาร และรายละเอียดบางอย่างที่อ่านแล้วรู้สึกหนาวเย็น เอกสารกล่าวถึงการทดลองลับ ชื่อของสามีเธอถูกกล่าวถึงในฐานะผู้ร่วมพัฒนา เดือนหอบหายใจถี่ เธอเริ่มเข้าใจบางอย่าง สามีของเธอไม่ใช่คนธรรมดา เขาอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อันตรายเกินจะจินตนาการ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เดือนสะดุ้ง มือที่ถือเอกสารแทบหลุดจากมือ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ปลายสายคือเสียงเดิม ดีมาก ในนั้นมีทุกอย่างที่เราต้องการ เสียงชายคนนั้นพูดช้าๆ ตอนนี้ เดินออกจากบ้าน ถือกล่องนั้นไว้ และอย่าลืม มีคนเฝ้าดูอยู่ทุกฝีก้าว เดือนมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นแสงไฟแวบๆในเงามืด เหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่ริมรั้ว ใจเธอเต้นรัว แต่เธอรู้ เธอไม่มีสิทธิ์ลังเล เพราะทุกวินาที ลูกของเธออาจจะกำลังร้องไห้อยู่ในที่มืด เธอกำกล่องแน่น เปิดประตูบ้านออกไป สายฝนยังโปรยปรายเบาๆ แต่คืนนี้ ความมืดนั้นน่ากลัวกว่าฝนพันเท่า และเธอกำลังจะก้าวเข้าสู่ความลับ ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ฝีเท้าของเธอเหยียบย่ำน้ำขังบนพื้น เสียงดัง แฉะแฉะท่ามกลางความเงียบ สายตากวาดมองไปรอบบริเวณ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เธอรู้ ใครบางคนกำลังจ้องมองจากที่ที่มองไม่เห็น เดือนเดินช้าๆตามถนนลูกรังหน้าบ้าน กล่องไม้ในอ้อมแขนชุ่มฝน แต่เธอไม่กล้าหยุดเช็ด ไม่กล้าหันหลังกลับ เสียงรถค่อยๆดังขึ้นจากด้านหลัง ไฟหน้ารถสาดส่องทะลุม่านฝน หยุดลงห่างจากเธอไม่กี่ก้าว ประตูรถเปิดออกช้าๆ ชายในชุดดำก้าวลงมา ใบหน้าถูกบดบังด้วยหมวกและแว่นตาดำ เขายื่นมือมาตรงหน้าเธอ ไม่พูดอะไร แต่สายตาสั่งให้ส่งกล่องนั้นให้ทันที เธอเม้มปากแน่น ยื่นกล่องไม้ไปด้วยความลังเล มือของเขาเย็นจัด นิ้วเรียวยาวรับกล่องไปอย่างมั่นคง แต่ก่อนที่เขาจะหันกลับ เดือนกลั้นใจถามเสียงแหบพร่า ลูกของฉันอยู่ที่ไหน ชายคนนั้นนิ่งไป เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นที่มุมปาก พวกเขาปลอดภัยตอนนี้ เสียงของเขาเรียบเย็น แต่ถ้าเธอคิดจะพูดเรื่องนี้กับใคร แม้แต่คำเดียว เธอจะไม่เห็นหน้าพวกเขาอีกเลย เขาหันหลัง เดินกลับขึ้นรถ กล่องไม้ยังอยู่ในมือ เสียงประตูปิดดังปัง รถแล่นออกไปช้าๆ ล้อบดน้ำกระจายเป็นสาย เดือนยืนนิ่งกลางสายฝน ร่างสั่นเทา มือทั้งสองข้างกำแน่น ในหัวมีแต่เสียงของลูกๆก้องอยู่ เธอไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าปลอดภัยจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่เธอรู้แน่ชัดในตอนนี้คือ ความลับของสามีเธอ ยังไม่จบแค่นี้ และหนทางเพื่อช่วยลูกทั้งห้า เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงฝีเท้าของเดือนค่อยๆก้าวถอยหลัง กลับเข้าสู่ความมืดของซอยแคบ หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด มือยังสั่นแม้ไม่มีอะไรอยู่ในอ้อมแขนแล้ว เธอเดินกลับบ้านอย่างคนหลงทาง ฝนยังตก แต่เธอไม่รู้สึกถึงความเย็น ความกลัวมันกลืนทุกสัมผัสไปหมดแล้ว เมื่อกลับถึงบ้าน เธอปิดประตู ล็อกกลอนแน่น นั่งลงบนพื้นไม้เย็นเฉียบ เสียงนาฬิกาดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเหมือนระเบิดในหัว ติ๊กติ๊กติ๊ก เธอคว้าโทรศัพท์ เปิดดูรูปถ่ายของลูกๆ มือสั่นจนภาพเบลอ น้ำตาเริ่มเอ่อจนมองไม่เห็นจอ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามตั้งสติ คำพูดของชายคนนั้นยังดังก้อง อย่าพูดกับใครแม้แต่คำเดียว แต่เธอไม่ใช่คนโง่ ลูกทั้งห้าอยู่ในเงื้อมือของใครก็ไม่รู้ และความเงียบอาจหมายถึงการสูญเสียตลอดกาล เธอลุกขึ้น เดินไปที่ตู้ไม้เก่า หยิบกล่องเหล็กใบหนึ่งที่ซ่อนไว้ลึกสุด ภายในมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนของสามี บันทึกที่เธอไม่เคยเปิดอ่าน เพราะเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา แต่ตอนนี้ เวลานั้นมาถึงแล้ว เธอเปิดหน้าหนึ่งของสมุด บรรทัดแรกเขียนว่า หากเธออ่านอยู่แปลว่าทุกอย่างเริ่มขึ้นแล้ว เธอกลืนน้ำลาย พลิกหน้าถัดไปช้าๆ ตัวอักษรเริ่มเล่าเรื่องราว เรื่องราวที่เปลี่ยนชายธรรมดาให้กลายเป็นเป้าหมาย และเปลี่ยนครอบครัวเล็กๆ ให้กลายเป็นเครื่องต่อรองในเกมอันตราย เสียงฝนข้างนอกยังคงตก แต่ข้างในบ้าน มีเพียงเสียงลมหายใจของแม่คนหนึ่ง ที่กำลังจะกลายเป็นนักสืบ และนักรบ ในสงครามที่เธอไม่เคยเลือกเดินเข้าไป สมุดบันทึกหน้าต่อไป เต็มไปด้วยรหัสตัวเลขและสัญลักษณ์ บางหน้าขีดฆ่าจนอ่านไม่ออก บางหน้ามีเพียงคำว่า ห้ามเชื่อใจใคร ซ้ำไปซ้ำมา เดือนอ่านช้าๆ พยายามเรียบเรียงความจริง สมองของเธอเริ่มประติดประต่อภาพได้เลือนลาง สามีของเธอ อาจเคยเป็นนักวิจัยให้กับองค์กรลับ และค้นพบสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เธอหยุดที่หน้าหนึ่ง ซึ่งพับไว้และมีกระดาษเล็กๆแนบติด ข้อความเขียนด้วยลายมือเร่งรีบ หากเกิดอะไรขึ้นกับฉันให้ไปที่บ้านไม้หลังเก่าในอำเภอแม่ริมใต้พื้นห้องพระมีคำตอบทุกอย่าง ใจเธอสั่น แม่ริมอยู่ไกลจากที่นี่หลายร้อยกิโล และเธอไม่มีเงินไม่มีรถ มีเพียงความมุ่งมั่นที่กำลังลุกเป็นไฟ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเบอร์ไม่รู้จักที่ต่างจากก่อนหน้า เธอลังเลแต่ก็กดรับ เสียงของเด็กชายดังขึ้น แม่แม่ช่วยพวกเราด้วย ก่อนสายจะตัดเธอได้ยินเสียงคล้ายโซ่ขยับ และเสียงร้องสะอื้นเบาๆจากเด็กอีกคน น้ำตาเดือนไหลพรากทันที ลูกของเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่กำลังทุกข์ทรมาน เธอปาดน้ำตา กำหมัดแน่น ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นแรงผลัก เธอลุกขึ้น คว้ากระเป๋าผ้าเก่า ใส่เสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุด กับสมุดบันทึกของสามีแนบอก ก่อนจะออกจากบ้าน เธอมองย้อนกลับมา บ้านหลังเล็กที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ตอนนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตามล่า เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ง่าย แต่หัวใจของคนเป็นแม่ ไม่มีอะไรหยุดได้ แม้แต่ความตาย ก็ยังต้องหลีกทางให้เธอ ฝนเริ่มซา กลิ่นดินเปียกยังคงลอยอบอวน เดือนเดินฝ่าความมืดออกจากบ้าน แสงไฟถนนสลัวรางเหมือนกำลังจะดับ เธอมุ่งหน้าไปยังสถานีขนส่ง รองเท้าเปียกชุ่มจนเท้าเย็นชา แต่เธอไม่หยุด เพราะทุกย่างก้าว คืบเข้าใกล้ลูกๆทีละนิด เมื่อถึงสถานี เธอเปิดกระเป๋าหยิบเงินเหรียญทั้งหมดที่มี วางเรียงหน้าช่องจำหน่ายตั๋ว มือสั่นเล็กน้อยขณะถามเสียงเบา แม่ริมเที่ยวสุดท้ายไปทันไหมคะ พนักงานมองเธอด้วยสายตาเหนื่อยล้า ก่อนพยักหน้า และยื่นตั๋วเก่าๆใบหนึ่งมาให้ รถจะจอดแค่ปากทางคุณต้องเดินเข้าไปเองนะ เธอพยักหน้า รับตั๋วอย่างทนุถนอม แล้วหันไปนั่งรอข้างๆคนแปลกหน้าหลายคน แต่เธอไม่รู้สึกถึงใครเลย ในหัวเธอมีเพียงภาพลูกทั้งห้า และเสียงร้องของพวกเขายังดังก้องไม่หยุด เมื่อรถออก เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟเมืองค่อยๆถอยห่าง แทนที่ด้วยทุ่งโล่งเงาไม้และความเงียบงัน การเดินทางดำเนินไปหลายชั่วโมง แสงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นแนวเขา เมื่อรถจอดที่ปากทางแม่ริม เธอก้าวลงมาช้าๆ อากาศเย็นจับกระดูก หมอกบางลอยอยู่เหนือพื้นดิน เธอก็ดาอกเดินฝ่าทางลูกรังเข้าไปในป่าเบื้องหน้า สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงชะลูด เสียงนกป่าดังแผ่ว เสียงลมหายใจของเธอชัดเจนในความเงียบ ไม่นานนัก บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งก็ปรากฏตรงหน้า หลังคาเอียง หน้าต่างแตก ลำไม้ไผ่แห้งเอ็นพาดอยู่บนบันได เธอเดินขึ้นไปช้าๆ พื้นไม้ส่งเสียงลั่นเอียด กลิ่นไม้เก่ากับฝุ่นตลบอบอวนในโพรงจมูก ใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง มือค่อยๆดันประตูเข้าไป ฝุ่นลอยขึ้นราวกับม่านควัน ห้องพระอยู่สุดมุมบ้าน เล็กมืดและเต็มไปด้วยใยแมงมุม เธอคุกเข่าลง ใช้มือปัดฝุ่นจากพื้น ลูบไปตามกระดานไม้ จนพบแผ่นหนึ่งที่ขยับได้ เธอแงะมันขึ้นมา ใต้พื้น มีบางสิ่งถูกซ่อนไว้อีกครั้ง กล่องเหล็กสีเทาทึบและหนักอึ้ง เธอยื่นมือไปแตะ ในขณะเดียวกัน เสียงไม้ลั่นด้านหลังบ้านก็ดังขึ้น เหมือนมีใครบางคน เดินเข้ามาในบ้านแล้ว เดือนชะงัก ร่างแข็งค้าง หัวใจเต้นโครมครามราวกับจะทะลุอก เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แผ่วเบาแต่มั่นคง แต่ละก้าวกดทับบนไม้เก่าจนเกิดเสียง เอียดเอียด เธอค่อยๆปิดฝากล่อง มือสั่นจนเหงื่อชุ่ม สายตากวาดมองรอบห้องหาอะไรสักอย่างไว้ป้องกันตัว มีเพียงไม้กวาดเก่าๆ และเศษไม้ที่หลุดจากผนัง เสียงหยุดลงหน้าห้องพระ มือหนึ่งค่อยๆดันประตูให้เปิดออก เดือนเงยหน้าขึ้นมอง สายตาเจอกับเงาร่างสูงในกรอบประตู ชายแปลกหน้า ใบหน้าเรียบเฉย ใส่ชุดลำลองธรรมดา แต่มีบางอย่างในดวงตาเขาที่ไม่ธรรมดาเลย เขาเงียบ และมองเธอนิ่ง เดือนกอดกล่องไว้แน่น กัดฟันถามเสียงแข็ง คุณเป็นใคร เขาไม่ตอบ แต่เดินเข้ามาช้าๆ มือซ้ายล้วงเข้าเสื้อคล้ายจะหยิบบางอย่าง เดือนคว้าไม้กวาด ยกขึ้นตั้งท่า อย่าเข้ามา แต่ชายคนนั้นกลับยกมือขวาขึ้น ชูรูปถ่ายใบหนึ่ง มันคือภาพของสามีเธอ ยืนคู่กับเขา ในชุดเดียวกันกับที่เธอเห็นในแฟ้มลับ ฉันชื่อคิม เขาพูดเสียงเรียบ ฉันคืออดีตเพื่อนร่วมงานของสามีคุณ และตอนนี้ ฉันคือคนสุดท้ายที่สามารถช่วยลูกของคุณได้ เดือนนิ่งงัน กล่องในมือเธอหนักขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะน้ำหนักของมัน แต่เพราะความจริง ที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เธอเชื่อมาตลอดชีวิต เดือนลดไม้กวาดลงช้าๆ สายตายังคงจับจ้องชายตรงหน้า หัวใจเธอยังเต็มไปด้วยคำถาม แต่แววตาของคิม ไม่มีความเป็นศัตรู เขาค่อยๆเดินเข้ามานั่งข้างๆ หยิบผ้าเช็ดหน้าส่งให้เธอ เขารู้ว่าเรื่องนี้จะมาถึง และเขาฝากฉันไว้ ให้ดูแลคุณกับลูกหากทุกอย่างพังลง เดือนกลั้นน้ำตา เธอเปิดกล่องเหล็กอีกครั้ง ภายในคือแฟ้มเอกสารอีกชุด กับแผ่นดิสก์เก่า ที่มีชื่อเขียนไว้ว่า Project Seraphim ที อาร์ ยู ที เอช นี่คือหลักฐานทั้งหมด คิมพูดต่อ หากเรานำสิ่งนี้ไปถึงมือที่ถูกต้อง พวกมันจะไม่มีทางใช้ลูกของคุณต่อรองได้อีก เดือนพยักหน้า แม้ใจจะยังหวั่นไหว แต่สายตาเธอแน่วแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น คิมพาเดือนเดินทางสู่เมืองหลวง ภารกิจเดียวของเธอ คือนำหลักฐานนี้ส่งถึงผู้เปิดโปงระดับสากล ตลอดการเดินทาง เดือนคิดถึงลูกทั้งห้าแทบขาดใจ เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ ทุกความทรงจำพุ่งกลับมาทุกครั้งที่หลับตา เมื่อถึงที่หมาย เอกสารทั้งหมดถูกส่งถึงปลายทาง การเปิดโปงเริ่มต้นขึ้นทันที สื่อมวลชนแห่รายงานข่าว ชื่อของสามีเธอ ถูกพูดถึงในฐานะวีรบุรุษผู้ล่มแผนร้าย ไม่นานนัก สถานที่ลับถูกบุกค้น และในการจู่โจมครั้งนั้น เด็กทั้งห้าถูกพบตัว ในสภาพปลอดภัย เดือนวิ่งเข้ากอดพวกเขา เสียงร้องไห้ของแม่และลูกดังก้องไปทั่วห้อง เธอไม่สนข่าว ไม่สนใครจะยกย่องหรือกล่าวถึงอย่างไร เพราะสิ่งเดียวที่เธอต้องการ คืออ้อมกอดของลูกๆที่เธอได้กลับมาอีกครั้ง และในค่ำคืนนั้น ท่ามกลางห้องพักเล็กๆที่พวกเขาอาศัย เดือนนั่งมองลูกๆหลับ มือเธอถือสมุดบันทึกของสามีไว้แน่น เธอเปิดหน้าสุดท้าย ข้อความสุดท้ายเขียนไว้ด้วยลายมือคุ้นตา หากเธอได้อ่านถึงตรงนี้ แปลว่าเธอเก่งกว่าที่ฉันเคยรู้ และฉันรู้ว่า เธอจะปกป้องทุกสิ่งที่เรารัก แม้ต้องสู้กับทั้งโลกก็ตาม น้ำตาเธอไหล แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัว แต่คือน้ำตาแห่งการยืนหยัด ของแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง ที่ต่อสู้จนวันสุดท้าย เพื่อครอบครัว เพื่อความจริง และเพื่อหัวใจที่เธอไม่เคยยอมแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียว